วันนี้จะมาบอกวิธีไล่หนูในห้องเครื่องและในรถยนต์นะครับว่าควรทำยังไงและป้องกันยังไงไม่ให้หนูเข้ารถนะครับผมนะครับการทำความสะอาดรถยนต์พี่ๆส่วนมากล้างรถกันอยู่แล้วนะครับผมโบ๊ทจะแนะนำอีกทีหนึ่งก็คือล้างห้องเครื่องและห้องโดยสารนะครับภายในด้วยมันดูดฝุ่นดูดฝุ่นนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดเรื่องเบาะอาจจะเป็นเบาะหนังก็ดีเบาะผ้าก็ดีนะครับสองนะครับกำจัดแหล่งที่เป็นอาหารรอบๆบริเวณที่จอดรถของเราไม่ว่าเป็นบ้านของเรานะครับที่เราจอดบ่อยๆนะครับที่เป็นพวกกองขยะอะไรพวกนี้งดให้จอดรถบริเวณนั้นนะครับก็จะมีหนูนะครับหนูอาจจะมาพักอุ่นในห้องเครื่องหรือห้องโดยสารได้ครับผมนะครับข้อสามนะครับก็จะเป็นการเปิดฝากระโปรงรถทิ้งไว้ในกรณีที่เราจอดในบ้านนะครับผมก็จะช่วยได้นะครับหนูก็จะไม่เข้ามาอยู่นะข้อสี่นะครับก็หาของที่หนูเกลียดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเหม็นหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นมีสเปรย์ไล่หนูใช่ไหมก็สามารถเอามาวางดักใต้ท้องรถได้หรือฉีดสเปรย์ไว้ที่พื้นก็ได้นะครับเพียงเท่านี้หนูก็จะไม่มารบกวนพี่ๆแล้วครับ ชแวบนะครับข้อสุดท้ายนะครับเราเลี้ยงแมวไว้สู้นะครับพบกับหมันโถ and Friends ได้นะครับผมอันนี้เป็นของโบ๊ทเองน่ารักไหม อืมนะครับผมก็อันนี้จะเป็นวิธีไล่หนูนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว